ค่ะ เอามาเบิ่งข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชม หลังรถไฟความเร็วสูงลาวจีนได้เปิดใช้งาน บรรยากาศของการนำเข้าส่งออก บริเวณด่านศุลกากรหนองคายก็เริ่มคึกคักค่ะ มีรถบรรทุกสินค้าผ่านแดนไปที่ประเทศที่ 3 ก็คือเวียดนามและก็จีนหลายขึ้น เกิดตอนนี้ต้องมีแผนการนะคะ ในการรองรับการเติบโต โดยเฉพาะเรื่องของการค้าส่งออก ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าส่งออกจากฝั่งไทยผ่านพิธีการที่ด่านศุลกากรหนองคายไปยัง สปป.ลาว ก่อนจะข้ามฝั่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคาย ต้องตรวจสอบสินค้าโดยยกตู้สินค้าลงรถบรรทุก นำไปตรวจสอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ที่ด่านศุลกากรหนองคาย ห่างออกไปกว่า 3 กิโลเมตร เสร็จแล้วยังต้องยกตู้สินค้าขึ้นรถบรรทุกกลับมายังสถานีรถไฟ และยกตู้สินค้าขึ้นขบวนรถไฟเพื่อขนส่งสินค้าไปยัง สปป.ลาว ทำให้ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายในการยกตู้สินค้าเพิ่ม
เพราะฉะนั้นถ้ามีสินค้าบางตัวซึ่งเข้าในระบบของเราว่าจะต้องตรวจสอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แล้ว ก็จะต้องยกจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นรถหัวลากไป ถึงไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ที่ด่านศุลกากรหนองคาย ระยะทางประมาณ 3 กิโล ไปกลับก็ 6 กิโล ซึ่งก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มเวลานะครับ ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนท่าหรือที่ตรงนี้ได้ สินค้าซึ่งบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์ ก็เราก็ตรวจปล่อยไปได้เลย
พื้นที่ด้านข้างขนานกับแนวรางรถไฟที่สถานีรถไฟหนองคายกำลังถูกปรับเพื่อเตรียมตั้งให้เป็นจุดตรวจสินค้า โดยมีด่านศุลกากรหนองคาย ด่านอาหารและยา และด่านตรวจพืชร่วมกันเตรียมพร้อม อำนวยความสะดวกด้านพิธีการผ่านแดน โดยการตรวจสินค้า ณ จุดจอดรถไฟขนส่งสินค้า โดยจะปรับระบบการตรวจสอบที่มีอยู่แล้ว เพิ่มเครื่องเอ็กซเรย์สินค้าให้ตู้คอนเทนเนอร์ผ่านได้โดยไม่ต้องยกตู้ขึ้นลง
ในส่วนของกรมศุลกากรเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมไว้พอสมควรครับ พอสมควร ทั้งระเบียบทั้งกฎหมายทั้งการปรับพื้นที่ ถ้าท่านเห็นเนี่ย แล้วก็เราก็มีการปรับพื้นที่แล้ว ปรับพื้นที่เพื่อ อันนี้ของการรถไฟเนาะ เขาปรับพื้นที่ให้มีการสะดวกกับในการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ ในการวางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็อีกประเด็นคือว่าเราเนี่ยเรามีโครงการอยู่แล้ว ตรงนี้จะเอาตู้คอนเทนเนอร์ระบบ mobile container มาตั้งตรงนี้
กว่า 2 เดือนหลังเปิดใช้รถไฟความเร็วสูงลาวจีน พบว่ามีสินค้าขาเข้าจาก สปป.ลาว ข้ามฝั่งมายังไทยมากเกือบ 800 ตู้ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ยังไม่พบปัญหาใดๆ จากการตรวจปล่อย เพราะเป็นการขนส่งแบบทยอยส่ง ยังไม่มีการขนส่งล็อตใหญ่ ปี 2564 ไทยกับสปป.ลาว มีการนำเข้าส่งออกสินค้ามูลค่าที่สูงถึง 70,000 ล้านบาท โดยไทยเป็นฝ่ายได้ดุลการค้าที่มากกว่านำเข้าถึง 6 เท่า จากสถานการณ์โควิด-19 ที่หลายคนมองว่าน่าจะกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศและการเดินทางของประชาชน แต่ที่ด่านศุลกากรหนองคายกลับพบว่า มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 23 มูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า 12,000 ล้านบาท ส่วนการนำเข้าลดลงเล็กน้อย จากตัวเลขดังกล่าว จึงมีการปรับพิธีการศุลกากรให้สะดวก รวดเร็ว ลดต้นทุนกับผู้ประกอบการ กระตุ้นให้ภาคการส่งออกคึกคักมากขึ้น ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคส่งออกไทย ตลอดจนธุรกิจไทยในต่างประเทศ ชูชัย วงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนก ชยาคำ ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย